บอกว่าบอกเขามึงแดกหายเดี๋ยวรถชนตาย
ไปชนเขาตาย เดี๋ยวจะบอกโอ้โหไอ้เล่มึงฟ้องเลยเถอะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกอีก
หั่นผักกาดด้วยนึ
ฮะ
ผักกาดไอ้หั่นนั่นนะหน่อไม้อะ พอแล้วมั้งเต้า
นะหั่น
ใส่ได้เลยใส่อันเดียวก็
ซอยไง โอ้โหเขียงมีเขียง
ไอ้นั่นเลย
เดี๋ยวใส่หนูด้วยไง
เดียวอ่ะ
เนาะ
เดี๋ยวใส่หนูด้วยผ่านแม่มึง
เขียงมีเขียงเดียวอ่ะ
โจมาหันไหม ไอ้ต่อมมันบ้าบอไปแล้ว
โจหันโจ
เลื่อน
ไอ้ฮอนเน่ใหญ่อะ
นี่
เลื่อนเจ้า
โอ้วันนี้ของข้าวด้วย โอ้โหวันนี้ไม่ต้องไปซื้อข้าว
โอ้โอ้ มึงมาเด็ดกะเพรานี่ ไอ้จิ๊บหาย
เอ๊ะ
เอ๊ะเอาเดี๋ยวแกงใส่นู่นเดี๋ยวเอาเหลือไว้อย่างละหน่อยเดี๋ยวแบ่งใส่ขัดหนู ดูที่ใบกะเพรามีหนอนไหม
กะเพราสดๆ
แววปลาทูยังไม่มี
วันนี้แกงอะไรเพื่อน วันนี้แกงอะไรวันนี้เมนูวันเสาร์
มึง ไม่รู้เหรอ
ฮะ
มึงไม่รู้เหรอ ว่ากูทำอะไรกิน
ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นผัดกะเพรา
อยากจะ รอให้กล้องรุดมือ แกง
เอายาวๆแกงเนื้อหนูคั่วหนูนี่
เนื้อครับแกงเนื้อ
กะเพรานี่คั่วหนู
อันนี้โคหนู
ผัดกะเพราเลย
แกงเนื้อน้ำคลุกคลิกครับ ครอบครัว
พ่อครัวหัวป่า
เห็นไหมเนื้อครับเนื้อ
เนื้อสด
ไม่ต้องเอาน้ำเยอะ
กับอาทิตย์บอกเอาน้ำให้เต็มหม้อเลย
โอ้โหแกงส้มมึงอะนะ แกงส้มส่งไอ้ล้วน โอ้ย ล้วนจะแกงส้มเนื้อให้กินนะ
เออเหมือนเคยใครได้ยินใครแกงส้มวะ
ล้วนนี่แหละ อยู่กาตาร์
ไอ้จิ๊บหายเออมึงนี่แหละมีคนเล่าให้กูฟัง
เอออยู่กาตาร์แกงส้มเนื้อให้กินเลย
บ้าบอ
ไอ้บางไหลใส่
มันไรไส้
กินได้ไหมไม่เหลือ
โอ้โห
หมดไหมล่ะ
กูไม่กินเนาะกูลองชิมไปขำกูไม่เอาเลย ไอ้จรันยังชอบไหมจรันนะทำแล้วทำให้กินแล้วก็ต้องเขย่าไฮโลให้แทงด้วยนะ
บ้าไปเลย
สูตรโบราณโบราณเลยเนี่ยไอ้ต้อม
เนี่ยนะ
ไม่เคยกินแล้ว คนอีสานกินไม่เป็น
เป็นแต่ปลาร้า วันเสาร์เหงาได้ไงวันเนี้ย
มึงแน่จริงมึงก็ไปเอาออกมาสักลังสิ
เอาแยะยุคุย อันเก่ากูยังไม่ใช่เขียวยุคุยกัน
วันเสาร์เหงาได้ไง
เดี๋ยวกูบายอยู่
โอ้โหมืดมาเลยคนนะ
เออ
เอาทำไมไม่เปิดไฟไม่ก่อนแล้ว
เขาตั้ง timer ไว้ให้รปภ6 โมง
เขาไม่ได้บอกว่า7 โมงใช่ไหม
อืม
หั่นหน่อไม้ ตัดหน่อไม้นะครับ เตรียมเครื่องปรุง
ใครกินเบียร์แล้วเอาขวดตั้งไว้ตรงนั้นหน่อย
คิดดิ
ไหนอีกอะ
น่ะตั้งนั้นน่ะให้เขาเห็นไงใต้
ไหน
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
แต่ตัวเอ๋
สามขวดนะ
อ๋อนี่คั่วหนูโอ้โหนี่เมนูเรา
ไม่มี ไอ้เอ๋งไปเก็บเลยมึงกินตั้งเมื่อไหร่
เดี๋ยวเสร็จงานก่อน
เดี๋ยวเขามาบอกโอ้โหพวกมึงแกงเนื้อกันแต่เช้าเลย
ฝนมันตก ตกแน่ๆฝนอ่ะ
หมามืดตึ๊บมา
เดี๋ยวเราอิ่มแล้วก็นอนเลยเพราะฝนตก
ฝนตกไงทำอะไรไม่ได้
เสียดายไม่เอาผ้าห่มมา
อิ่มเลย
นั่นน่ะเขามีผ้าห่มอยู่ผ้าห่มก็ไหนวะ
เตรียมพร้อมเลยนะ
นี่ เอาหัวมุดเข้ากล่องมาใช้ได้แล้ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โอ้ย เด็กนะ
ครับ
เดี๋ยว
เทิง
เอาเข้าเขาไทยมา
ข้าวพอไหมนะ
เด้งแล้วเด้งแล้ว
ข้าว
ถ้ามึงหุงก็ไม่พอแน่
ข้าวเยอะอยู่
ถ้าไอ้ต้อมหุงก็ไม่พอกินแล้ว
เอาเขาเย็นเขา
มันหุงกินสองคนไม่พอนะ
ไม่ได้อุ่นเอาไปเทเอา
มีข้าวใหม่เนี่ยข้าวมุกดาหารนะเนี่ย
อย่าพอยังถามต้องข้าวไม่พอไปซื้อเผื่อฉันด้วยนะนี่
เอาปลักเสียบสิคนให้แห้ง ลวนเลยให้สุกเลย ลวนให้สักหน่อยมันนุ่มๆเดี๋ยวจะได้เอาพริกใส่น้ำมันหมูใส่หน่อย
พี่น้ำมันหมู
น้ำมันพืช
โดน
ไหนปักอ่ะ ปักดิ
โดนกระจอกขโมยน้ำมันหมู
ขโมยไปทำอะไร
ก็
กินไม่พอแล้วกลับบ้านแล้ว
น้ำมันหมูหกอยู่อะ
เลียเลยเหรอ
ไอเอ๋เด็ดกะเพราไม่ทันได้กินนะเขามั้งเนี่ย
มึงเคยได้ยินไหมไอ้ต่อ
โอ้ อะไร
มึงเคยได้ยินไหมโจรกระจอกขโมยน้ำมันหมู
ว่า <laughs>